ที่นี่เราจะ มองดู กันแนวหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ เห็นมองเห็นในความสูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันอยู่ในระหว่างระดับของจิตใจ ของชาวบ้าน กับจิตใจของ พุทธบริษัท ชาวบ้านนะก็ไม่เคยเป็นพุทธบริษัทไม่รู้เรื่องพุทธบริษัทที่แท้จริงเป็นแต่ตามธรรมเนียมนี่เป็นชาวบ้าน เป็นแต่ตามบัญชีตามทะเบียนตามเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นพุทธบริษัทก็เป็นนี่อย่างยิ่งเรียกว่า ยังเป็นชาวบ้าน นี่ถ้าเป็นพุทธบริษัทเป็นพระอริยเจ้าเกิดระเบียบขึ้นมาว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวนี้อย่างถูกต้อง ในระดับที่สูงกว่าชาวบ้าน นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่าอย่างน่าขบขัน ว่าในสายตา ของพระอริยเจ้ากับในสายตาของชาวบ้านเนี่ยมันช่างต่างกันมากว่า การร้องเพลงนั้น ในสายตาของพระอริยเจ้าหรือในอริยวินัยนั้นคือการร้องไห้ การเต้นรำฟ้อนรำนั่น คืออาการของคนบ้า การหัวเราะร่วนนั่นคืออาการของเด็กอ่อน พระพุทธภาษิตติกนิบาตอังคุตตรนิกาย เล่มยี่สิบเอ็ดพารากราฟห้าสี่เจ็ดไปเปิดดูก็ได้ ที่เขาแปลไปในหนังสือกามนิตก็มีใจความอย่างนี้เพี้ยนกันนิดๆนี่เอาตามตรงที่มีในรูปพุทธภาษิตในพระไตรปิฎกของเราเอง ชาวบ้านคนทั่วไปร้องเพลงสนุกสนานพอใจสวนเสเฮฮาเหนื่อยก็ไม่รู้สึก ในอริยวินัยพระเจ้าท่านมองดูในในฐานะที่มันเป็นการร้องไห้ เราสังเกตดูคนที่ร้องเพลงตะเบงเสียง คอเป็นเอ็นเนี่ยมันมีอาการเหมือนคนร้องไห้ และยิ่งกว่านั้นก็คือว่า มันทำไปด้วยอารมณ์เหมือนกับการร้องไห้ ที่การฟ้อนรำเต้นรำมันเหมือนกับอาการของคนบ้า ถ้าเรามองตัวนิดเราจะรู้สึกว่าในขณะที่เราลุกขึ้นเต้นรำได้นั้นเราต้องมีความบ้าเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ มันจึงจะลุกขึ้นเต้นรำได้ แต่ว่าเราพอใจอยู่ด้วยกันทุกคนหรือทุกหนทุกแห่ง จึงไม่ถูกหาว่าเป็นอาการคนบ้า ที่บางคนชอบหัวเราะหัวเราะเป็นเรื่องสนุกแล้วหัวเราะมากโดยไม่จำเป็นก็หัวเราะนี่ ให้ถือว่าพระอริยเจ้าหรือในอริยวินัยนี้ จัดไว้ในฐานะเป็น กิริยาอาการของเด็กเด็กอ่อน นั้นถ้า หัวเราะให้น้อยลงก็จะดี หรือไม่หัวเราะเลยก็จะยิ่งมีประโยชน์มาก นี่เป็นเครื่องแสดงว่าอริยอริยวินัย กับธรรมเนียมของชาวบ้านนั้นต่างกันอย่างไร การร้องเพลงการเต้นรำการหัวเราะร่วนนี่ตามธรรมเนียมของชาวบ้านไม่เป็นอะไรเป็นของธรรมดา แต่ในอริยวินัยนั้นมองดูแล้วมันท่านสงสารเลยท่านจัดไว้อย่างนี้ ทีนี้เราก็นึกต่อไปว่า เราควรจะเลื่อนชั้นกันบ้าง เลื่อนชั้นกันจะบ้าง อย่าอย่า เป็นชาวบ้านตลอดกาล สมัครมาอยู่ในสังคม ของพระพุทธเจ้าคือมีความรู้มีสติปัญญา เพื่อว่าความทุกข์จะได้น้อยลงจะต้องไม่ทำตัวเองให้ลำบากเปล่าๆเกินความจำเป็น จะได้ผลอย่างนี้ เราจึงเลื่อนจากระดับชาวบ้าน มาเป็นพุทธบริษัทอยู่ในอริยวินัย นับเนื่องในอริยชน การมีพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าท่านทรงหวังว่าจะให้เป็นอริยชนมากขึ้น อย่าเป็นปุถุชนคือชาวบ้านตามธรรมดา อยู่เรื่อยเรื่อยไปตลอดกาล